ขณะที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยนายสุภชัยปทุมนากุลซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงนะครับในฐานะประธานกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund ได้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาระบบการควบคุมประมวลผลภาพดิจิทัลทุกรูปแบบร่วมกันกับอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการใช้อากาศยานไร้คนขับร่วมกับระบบประมวลผลภาพดิจิทัลในการเพาะปลูกเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์และคุณค่าทางการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในแนวทางที่ลดการใช้แรงงานในภาคการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของประเทศไทยเข้าสู่การแข่งขันในตลาดโลกได้ด้วยนวัตกรรมซึ่งมีจุดเด่นในการควบคุมตำแหน่งความสูงที่ถูกต้องแม่นยำสามารถพ่นสารน้ำสารชีวภาพการให้ปุ๋ยและพ่นสารกำจัดแมลงตลอดจนให้ประสิทธิภาพและเพิ่มผลผลิตได้มากกว่าเดิมที่สำคัญสามารถจัดเก็บข้อมูลภูมิสารสนเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศดินน้ำพืชพันธุ์ซึ่งก็จะมีประโยชน์ต่อการวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนแล้วก็หลังได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังได้ไปติดตามโครงการโปรตีนทางเลือกใหม่จากจิ้งหรีดโดยการพัฒนาระบบการผลิตโปรตีนเข้มข้นผงจากจิ้งหรีดด้วยเทคโนโลยีการสกัดด้วยน้ำร้อนภายใต้ความดันและการทำแห้งแบบโฟมเมดด้วยการสร้างมาตรฐานสินค้าแล้วก็สามารถขอใบรับรองมาตรฐานทางห้องปฏิบัติการได้เพื่อจะได้ส่งออกไปยังต่างประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดสินค้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยซึ่งก็พบว่าเป็นที่สนใจในตลาดต่างประเทศเป็นอย่างมากทั้งนี้ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นมีเกษตรกรลงทะเบียนกับกรมปศุสัตว์แล้วประมาณ 70 หลังคาเรือนครับแต่ละหลังคาเรือนก็มีผลผลิตจิ้งหรีดสด 500 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อ 1 รอบการผลิตสำหรับการส่งเสริมสนับสนุนทุนแก่ผู้ประกอบการที่ผ่านมาทาง TED Fund ได้สนับสนุนแล้วจำนวน 284 โครงการไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรวมงบประมาณกว่า 370 ล้านบาทครับ